ลูกพ่อ ตามสัญญา ที่เจ้าเคยกล่าวไว้ ว่าลูกนั้นจะไปร่ำเรียนวิชา เพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นแทนพ่อเป็นยังไงบ้างลูกการร่ำเรียนของเจ้า
ตอนนี้
เพลง
การร่ำเรียนของก้ากระหม่อมได้เสร็จลุล่วงไปเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
จริงๆนั่นแหละลูกพ่อ
แค่เพียงแค่รอเวลาทหารทั้งหลายที่จะมาสมัครออกสู้รบพะยะค่ะ
เข้าไปเลยไหม เมื่อกี้ถามทหารหลวงแล้วเขาบอกว่า เข้าไปในเมืองได้เลย แหมที่เราพักอยู่นี่นะห่างจากพระราชวัง500 เมตรรู้นี่มานานแล้วเนี่ย
ใครไม่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ ข้าไม่เคยเห็นหน้าตาพวกเจ้ามาก่อน เจ้าเป็นใครจงแจ้งให้ทราบหน่อยเถิด
หม่อมฉันมีนามว่า สุริยัน เป็นลูกของพ่อสุรสงครามที่เคยเป็นยอดขุนพลอยู่ในเมืองนี้พระเจ้าค่ะ
อ๋อเสด็จพ่อ ข้าก็บอกได้แล้วพะยะค่ะ
สุรสงคราม เขาเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อเรา มีความซื่อสัตย์สุจริต และบัดนี้พ่อของเจ้าเป็นเช่นไรบ้างล่ะ
พ่อของหม่อมฉัน ถูกนรคาฆ่าตายพะยะค่ะ
ไอ้นรธา
ไอ้นรธาอีกแล้วหรือ
มึงจะตามราวีกูไปถึงไหน
ได้โปรดพระองค์ยังพอจะรับสมัครทหารอีกสักหนึ่งคนได้ไหมพะยะค่ะ
จากเจ้าแล้วยังจะมีอีกอย่างนั้นเหรอ
ก็หม่อมฉันเนี่ยพะยะค่ะอยากจะเป็นทหาร
กูด้วย
มาขอสมัคร ถ้าหากว่ามีกำลังแล้วหม่อมฉันจะ
เอา
เอาชีวิตไอ้นรธามาแลกพะยะค่ะ
แล้วไอ้นั่นหมาหรือคนล่ะ
คนไม่ใช่อาบาทโธ่
ฮะ
หมาจะไปลิเกได้อย่างไร
พูดได้นี่ว่า
พูดได้ด้วยเจ้าค่ะถอนมังคม
กินอาหารหรือว่ากินอาหารเม็ด
ไว้เรียกกินอาหารเล็ก
ฮะ
กินอาหารกระป๋อง
กินอาหารครับ สุริยัน
พะยะค่ะ
ดูหน่วยก้านของเขาแล้ว เขาก็คงจะมีความสามารถ ไม่ผิดกับพญาสุรสงครามผู้เป็นบิดา เจ้ารู้ไหมว่า ไอ้นรธา มันสร้างรอยแค้นให้กับข้า ทุกวันนี้นอนหลับตาไม่สนิท เพราะแค้นนั้นมันเหมือนไฟที่สุมอก ถ้าหากว่าเจ้า ยินดีที่จะเป็นนายทัพ ไปแก้แค้นแทนข้าแล้วล่ะก็ เมื่อเจ้าทำงานครั้งนี้สำเร็จกลับมาข้าจะมอบให้เจ้าเป็นนายทัพทันที
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยค่ะ
อาย พระจอมราชา มหา ศาล ชื่นชมสมจินตนาการ ผู้บานตรัสอำนวยอวย ชัย เจ้าไป จงชนะ ปัจจามิตร หยิบพระแสง อาชญาสิทธิ์ แล้วส่ง ให้ สร้างเสร็จ พระเสด็จ เข้าวังใน เสนา น้อยใหญ่ บังคม ครัน
ศึกครั้งนี้ เราขอให้เจ้า มีชัยชนะกลับมาก็แล้วกัน
สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีโอกาสได้โชว์ฝีมือแล้วเพื่อนเลย
ถึงเวลาที่จะ ชำระ แค้น บุกถึงแดนนรธา เออ ข้าให้ตาย ไอ้โจมราชาธมินต้องสิ้นลาย ให้มันอายทั่วลาประชาชนเอ่ย บุก
ได้แก้แค้นแทนพ่อแทนแม่มึงแล้ว